นี่ช่อง armrocco นะครับวันนี้ผมมาพาไป เที่ยวตลาดที่ใหญ่ที่สุดนะครับเดี๋ยวไปดูฟองดูกันเลยไป
ไปกินมาร์ชเมลโล่ฟองดูโอ้โหดูตลาดที่ใหญ่ที่สุด หนึ่งสอง
สี่ห้าล้านเลยครับ
สี่ห้าล้านครับ เปิดทุกวันครับ ไปเลยครับไปเลยครับ
แล้วก็พาไปดูนะ
ดูข้างๆกันดูข้างๆกัน
ตามมา อะไรวะ
ดูครับ
ตลาดสดนะครับ
<laughs> ตลาดที่ใหญ่ที่สุดนะครับ โอ้ดู
จิ้ม
โอเค โอเคอย่าไปดูอีกร้านหนึ่ง ผมกินฟองดูนะครับ
เอา กี่บาท
เป็นแบบไหนเนี่ยอันนี้เป็นอะไรมาร์ชเมลโล่ปะ อ๋อ นี่เป็นช็อกโกแลตนะครับอ่าไหนลอง
เอากี่บาท เดี๋ยวผมจะมาลองกินเลยนะครับ
ช็อกโกแลตฟองดูนะครับตอนนี้เขาใส่กับมาร์ชเมลโล่เขาที่จริงเอาไปใส่กับผลไม้ก็ได้ฮะลองกินเลย
เดี๋ยวนะ
อือหือเป็นไงฮะสองลูกเลยครั้งเดียวเดี๋ยวผมลองชิมแล้ว
อืม หวานรสชาติเหมือนช็อกโกแลตแหละ
เอามันก็เป็นช็อกโกแลตจะเหมือนได้ไง
รูกับโกโก้
อ๋อโกโก้ อืมนี่ฮะ อร่อย
อืม อืม รสชาติ
นี่เป็นมาร์ชเมลโล่แล้วก็แบบ เรียกฟองดู แบบเป็นอันนั้นนะครับ ช็อกโกแลต
อืมอร่อยจัง
ให้เติ้ลกินให้เติ้ลกิน
เรื่องคำนึง
อร่อยไหมครับ งั้นดูหน้าน่ะ
ค่ะ
โอ้โหเติ้ลสายกินจริงๆ
กับตลาดที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็ผมลองกินขนมฟองดูว่ารสชาติก็อร่อยดีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสวัสดีครับกดติดตาม